เลยค่ะทุกคนนะคะ เรื่องของดวงชะตาเนี่ย จะมีคนที่เหนือกรรมได้ก็น้อยเต็มทีเนาะเพราะว่าคนที่เหนือกรรมอ่ะต้องอยู่เหนือจิตใต้สำนึกเก่าของตัวเอง จะต้องจิตจิตจะต้องอยู่เหนือ อยู่เหนืออารมณ์หรือกิเลสที่เป็นทางอกุศลได้นะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่า พี่หมอมีมีเรื่องเล่าว่าในการตั้งหัวข้อไว้ว่า เสียงเพรียกจากคำเตือนทำให้พ้นจากวิบากกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่จะให้เราไปกระทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์นะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนานแล้วละน่าจะเกือบสิบปีแล้วนะคะอ่าพี่หมอบีเมื่อสมัยก่อนก็จะเป็นพนักงานบริษัทนี่แหละค่ะนะพนักงานบริษัทที่ใหญ่เลยนะในจังหวัดระยอง แล้วก็คือเราก็จะมีคนรู้จักมีหัวหน้ามีอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วเราก็